สวัสดีทุกท่านผมโยชิเองสบายดีกันไหมอาจจะแปลกใจหน่อยเพราะว่าการตัดต่อของผมอาจจะแบบเอ้ยแปลกๆมาถูกช่องป่าวะเออถูกแล้วถูกแล้วผมแค่เปลี่ยนโปรแกรมนี้ผมบอกแหละนะเออนั่นแหละวันนี้ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกมเกมไทยเกมหนึ่งแล้วกันนะวันนี้จะขอเป็น light side ละกันเดี๋ยวค่อยทำเป็น dark side อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเกมนี้มีชื่อว่า Mist Survival นั่นเองครับเกมนี้เป็นเกมที่พัฒนาโดยคนไทยนั่นเองครับเออก็ก็คนไทยนะแต่ว่าแปลกๆอยู่เกมนี้อย่างหนึ่งนะอันนี้ขอแซวนิดนึงนะ <laughs> ไม่มีภาษาไทยภาษาไทยอยู่ไหน What แต่เกมนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากนิยายเอ่อดังของลุงคิงนะครับก็คือ The Mist นั่นเองก็เหมือนว่าเขาน่าจะอินจากหนังเรื่อง The Mist มาแล้วก็นั่นแหละแล้วมาทำเกมนี้แน่ๆเลยผมบอกเลยว่าหนังเรื่อง The Mist เนี่ยสนุกนะแต่อย่าไปดูซีรีส์เลยหัวแตกแต่ถ้าเกม Mist Survival เนี่ยถามว่าสนุกไหมในสำหรับมุมมองของผมนะในมุมมองของผมเนี่ยนะครับเป็นเกมที่ผ่านมาสองปีแล้วนะครับตัวเกมเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะน่าเบื่อไปหน่อยนะครับแถมซอมบี้ที่อยู่ในเกมเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีความท้าทายอะไรเลยและเกมนี้นะครับผ่านมาสองปีในหลังจากที่วางจำหน่ายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับคอนเทนต์ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยว่าได้เรียกได้ว่าถ้าเกิดเทียบกับ The Forest ช่วงยังเป็น Early Access เนี่ยเกมนี้คอนเทนต์น้อยและน่าเบื่อมากก็ว่าได้แถมซอมบี้ก็ไม่ได้มีความท้าทายอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็สิ่งที่เราเสียเปรียบเลยก็คือซอมบี้ตีแรงแล้วก็ตีเร็วมากๆเลยกว่าเราจะง้าง melee ตีสักทีสองทีเนี่ยนะครับมันก็ตกไปแล้วเรา สามสี่ ทีแล้วก็ตายและไม่บวกติดสถานะเลือดออกหรือกระดูกหักนี่คือแบบว่าจบเลยชีวิตสามทีนี่ก็รู้เรื่องแล้วนะแต่สิ่งที่เกมนี้มันทำได้ดีมากคือพวกระบบ interface กับระบบคาบของต่างๆนานาคือแบบมันทำได้ดีไปหมดทุกอย่างเลยเว้ยแต่มาตายเพราะ เอ ไอ กับ gameplay ที่มันดูจืดสนิทไปแบบค่อนข้างที่จะน่าเบื่อมากๆเกมครั้งที่มันใช้ชื่อว่า Mist Survival ใช่ไหมแต่คุณรู้ไหมว่าเวลาคุณเล่นเกมนี้นะครับบางวันนะหมอบไม่มาเลยนะหมอบไม่มาจริงๆนะบางวันหมอบไม่มาเลยบางครั้งหมอบก็มาเลยบางครั้งก็หมอบก็มาช้ากลายเป็นว่าเกมเนี่ยนะครับมันเอาคอนเซปต์คำว่า Mist มาใช้ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวเกมเนี่ยความท้าทายมันอยู่แค่ตอนช่วงหมอบลงแค่นั้นเองครับและที่สำคัญเลยก็คือว่าผมมองว่าเกมนี้ซอมบี้น่ากลัวน้อยกว่าหมีซะอีกหมีน่ากลัวมากนะเพราะว่าหมีทั้งอึดแล้วก็น่ากลัวแล้วก็ตีแรงเอามากๆเลยแต่ต่อให้เกมนี้ซอมบี้มันโง่นะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปรับเปลี่ยนอะไรในตัวเกมหรือเปล่าหรือว่าเขาไปตั้งค่า damage ซอมบี้เข้าเท่าไหร่นะเพราะซอมบี้เกมนี้ตีแรงมากๆเลยตีแรงในขณะที่ว่าละกว่าเราจะง้างขวานตีซอมบี้แค่ทีเดียวนะครับมันเอามือตะปบเราไปแล้ว สองสาม ทีนะครับถ้าเกิดไม่ติดสถานะนี่คือแบบโอกาสที่คุณจะฆ่าซอมบี้ตัวนั้นได้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าคุณติดสถานะเลือดออกกระดูกหักอะไรอย่างนี้ด้วยคือแบบว่าอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะรอดตีซอมบี้แบบแบบประชิดตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายเอามากๆเลยกลายเป็นว่าเราต้องหาวิธีการจัดการซอมบี้ในตามจุดต่างๆที่มัน spawn ที่เช่นในตัวเมืองในตัวโกดังเก็บไม้ต่างๆนานาอาจจะ stealth kill ก็ได้หรือจะเอาธนูยิงหัวหรืออาจจะเอาปืนยิงก็ได้แล้วแต่แต่การเอาขวานหรือเอา crowbar หรือเอาพวกเบสบอลไปตีระยะประชิดอย่างเงี้ยนะครับมันอันตรายมากเลยซึ่งเราก็ต้องมีการวางแผนว่าเราจะจัดการซอมบี้ยังไงจะหลีกเลี่ยงมันหรือจะต่อสู้มันเพื่อไปเอาของในจุดๆนั้นที่มันคุมอยู่ แต่เกมนี้มาพังพินาศเพราะ bandit กับ เอ็น พี ซี นั่นแหละครับ ถามว่าทำไม ผมจะพูดแบบว่าแบบ light side แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยทำ dark side แบบ dark กระจายแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยนะครับ เวลาเราฆ่า bandit หรือต่อสู้กับ bandit เนี่ยนะครับ bandit จะโกงแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถามว่าโกงยังไงหนึ่งเลยครับผมเนี่ย bandit กระสุน infinity สองครับ bandit เวลาเราโดนฆ่าแล้วนะครับผมเวลามัน drop ของเนี่ยนะครับ มันจะได้บล็อกเคอรี่มานั่นเองครับเว้ย what เดี๋ยวไอ้สามพันกว่านั้นที่ยิงไปเมื่อกี้นี่มันหายไปไหนหมดวะหรือเราบอกแต่ว่ายิงไปหมดแล้วเหลือแต่บล็อกเคอรี่ในตัวมึงเนี่ยฮะ อย่างที่สามครับผม damage แรงสัสๆเลย การจะไปปะทะกับพวกโจรเนี่ยนะครับต้องคิดดีๆเลยนะครับ ถ้าเกิดมันเห็นคุณเนี่ยนะครับ ปืนลูกซอง sniper ปืนพก sniper เอ็ม สิบหก sniper สามนัดคุณเดี้ยงแล้ว ส่วน เอ็น พี ซี นะครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่าความโง่ของ เอ ไอ ของอ่าไม่ว่าจะเป็น bandit หรือซอมบี้หรือ เอ็น พี ซี ชาวบ้านเนี่ยนะครับผมพูดได้อย่างเดียวครับว่า เอ็น พี ซี ชาวบ้านนี่โง่มากๆเลยนะ สมมติว่าคุณเอา เอ็น พี ซี ครับเหล่านั้นนะมาอยู่ในฐานของคุณใช่ไหมและมีซอมบี้มาตีนอกกำแพงของคุณนะ เอ็น พี ซี นะครับแทนที่จะว่าแบบเออไปยิงซอมบี้จากด้านนอก ไม่ครับมายิงซอมบี้จากข้างในกำแพง หรือให้พูดแบบชัดๆง่ายๆเลยก็คือว่าซอมบี้มาทางไหนของกำแพง มันยิงอัดกำแพงตรงนั้นเลยครับ โอ้โห genius เลย บางทีนะครับเราให้ เอ็น พี ซี ครับของให้เราเวลาเราไม่อยู่อย่างเช่นว่าเราเอาไปหาของเพิ่มหาเสบียงเพิ่มอะไรอย่างนี้แล้วฝาก เอ็น พี ซี มาเฝ้าของครับหน่อยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพอกลับมาอีกทีนึงนะครับ bug อ้าวไม่ทำงาน เอ็น พี ซี ไม่ทำงาน หรือบางทีอันนี้ bug ถ้าใครเจอนี่คือ lucky เลย เอ็น พี ซี bug เสื้อผ้าตัวละครผู้หญิงเห็นหัวนม What the fuck ที่บอกครับมันเป็นแค่ตัวละครผู้หญิงเวลาตอนมันนอนนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เจอ bug อันนี้นะ โอ้โหโชคดี แต่ให้ใครเจอนะแหลมตาเลย เอาจริงๆนะครับเกมเนี่ยมันไม่ได้พังเพราะว่า bandit หรือ เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี ชาวบ้านนะ ผมจะบอกอะไรให้ว่าเออหลายๆอย่างของเกมเนี่ยมันมีอะไรค่อนข้างที่จะเละเทะไปหมดเลย แต่ว่าผมจะเก็บส่วนหนึ่งเอาไว้ไปพูดในคลิป dark side ของเกมนี้ละกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเกมเนี่ยนะครับมันอยู่ในช่วงใน Early Access ซึ่งผมก็เข้าใจดีนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่านี่ผ่านมา สอง ปีหลังจากที่มีการอัปเดตมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเว้ยจริงๆนะครับแถมตัว map เนี่ยนะครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแค่อ่าบางบ้านหายไปบางบ้านมาทดแทนอ่าพื้นที่ตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีอาวุธเข้ามาใหม่แล้วก็ แค่นั้นน่ะ ส่วนไอ้เรื่องผีในหมอบเนี่ยผมพูดความจริงอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดใครเล่นครั้งแรกนะครับไอ้ช่วงเวลาหมอบลงเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลย แต่ถ้าใครเล่นเกมนี้บ่อยๆเนี่ยคุณจะรู้คำว่าความจริงแล้วเนี่ยเวลาหมอบลงเนี่ยพวกซอมบี้มันจะ alert หรือบ้าคลั่งหรือเดินตามทั่ว map เนี่ยนะครับมันจะ spawn แค่สองตัว จริงสองตัวเอง จริง ๆ ต่อวันบ้าไปแล้ว ที่ผมบอกว่าเวลาหมอบลงแล้วมีซอมบี้เกิด spawn แค่ สอง ตัวแล้วมันจะบ้าคลั่งนะครับ คือ patch ล่าสุดในตอน ตอนนี้นะ ไม่ใช่แบบของเก่านะ ตอนนี้บน Steam นะ เออ และผมเล่นเกมนี้มา สามสี่ ชั่วโมง เวลาผมเจอหมอบแต่ละทีเนี่ยนะครับถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับ เวลาหมอบมาเนี่ย หมอบมา สี่ ครั้ง ผมเจอซอมบี้แค่ในหมอบทั้งหมดอยู่แค่ หก ตัว อ้าว แล้วอีก สองหายไปไหนล่ะ อีกอีกสองเนี่ยมันหาไม่เจอไงเข้าใจป่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งว่าที่ผมไปออกข้างนอกเนี่ยแล้วหมอบมาพอดี แล้วผมต้องวิ่งกลับบ้านเกือบหลายกิโล กลายเป็นว่า อ้าว ไหนอะซอมบี้อยู่ไหนวะ ไม่เจอเว้ย กลายเป็นว่าเจอแค่ สี่ หายไป สอง เกมมันขึ้นชื่อว่า Mist Survival มีซอมบี้ที่อยู่ในหมอบ และเราต้องเอาตัวรอดจากโลกที่มีซอมบี้ระบาดหรือโรคระบาดเนี่ยกลับกลายไม่ว่าเกมเนี่ยนะครับทั้งเกมที่คุณจะทำเกือบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเดินและ loot ของและ craft ของ simulator ครับ ถามว่าซอมบี้อยู่ไหน ตอนซอมบี้ไม่อยู่ในหมอบนะครับมันจะอยู่ตามจุดตามที่มันจะ spawn กันอาทิเช่นตัวตัวคอนโดตัวบ้านในโกดังอะไรพวกนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนเนิ่นๆนั่นแหละครับผมนะ ส่วนที่เหลือนะครับผมรายละเอียดต่างๆนานาของเกมนี้ผมจะขอเก็บไว้ไปพูดในคลิป Dark Side เลยละกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับมันมีอะไรให้ผมพูดได้มากกว่า Home Sweet Home ภาค สองซะอีกนะ และเกมนี้มาดูกันว่าใน Dark Side เนี่ยผมจะพูดถึงอะไรบ้าง แต่หลักๆเลยคือว่าผมเจอปัญหาเกมนี้เยอะมาก แถมคอนเทนต์ของเกมนี้ผมไม่อยากจะพูดเลยว่ามันไม่ใช่เกมซอมบี้ มันไม่ใช่เกมเอาตัวรอด มันคือเกม Walk and Loot and Craft Simulator นั่นแหละครับ ผมว่าผมได้เวลาไปแล้วดีกว่านะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามานั่งฟังกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Mist Survival ของเกมไทยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ได้เลยนะครับ แล้วก็อยากจะกดติดตามคลิปแล้วก็กด subscribe ด้วยละกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ที่เป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับ โอเย่วันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมไปเล่น Assassin's Creed ต่อแล้วครับ บ๊ายบาย เจ๊เจ๊